สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการปลูกดาวเรืองและกุหลาบเพื่อตัดดอก สร้างรายได้ของครอบครัวของนางปัทมา พรรัตน์กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เกษตรกรส่วนใหญ่ของตำบลโคกสว่าง มีอาชีพทำนาหลังฤดูเก็บเกี่ยวจะว่างงาน หรือถ้ามีการส่งน้ำในระบบชลประทานจึงได้มีการทำนาปรัง แต่ในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน ทำให้รายได้ไม่สมดุลกับรายจ่ายภาระหนี้สินมากขึ้น เกษตรกรที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นอีกหนึ่งท่านที่ประสบปัญหาเหมือนกัน จึงได้ใช้ที่ดินบริเวณที่อยู่อาศัยเพาะปลูกพืชผัก ไม้ผลไม้ประดับไม้ดอกเพื่อสร้างรายได้ นางปัทมา พรรัตน์ กล่าวว่าการปลูกดอกกุหลาบตัดดอก และการปลูกดาวเรืองตัดดอกเพื่อขายในตลาดชุมชน มีพ่อค้าแม่ค้ารับซื้อจำนวนมาก และให้ราคาดีดอกเป็นที่ต้องการกว่า เนื่องจากดอกจะมีกลีบแน่น สีสวย
เอาดอกดาวเรืองไปขาย ดอกละเท่าไหร่นะคะ
ดอกละบาทกว่าเอง
ดอกละบาทกว่า
ใครให้2 บาทบอกแล้วไง ใครให้2 บาทตัดให้หมดเลยว่าไง
<laughs> รุ่นหนึ่งตัดได้กี่ดอก ประมาณโดยประมาณ
300-400นะก็ได้300-400ดอกเหมือนกัน
สามสี่
การดูแลไม่ยุ่งยาก
ราคาดีอยู่เนาะ
พืชผัก
พูดถึง
ไม้ดอก
ดอกมันแพงแล้วไง2 บาทครั้งที่แล้วก็2 บาท2
ที่นี่บำรุงด้วยปุ๋ยหมักขี้วัว
บาทกว่ายังมี
ฟางข้าว ผักตบชวาที่นำขึ้นจากสนามในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา ส่วนปุ๋ยเคมีและฮอร์โมน จะใส่บ้างเป็นบางครั้ง กุหลาบและดาวเรืองจะทยอยปลูกครั้งละ 200-300 ต้น เพื่อให้มีดอกตัดขายได้ตลอด และง่ายต่อการดูแล ทำให้คนแก่ที่บ้านมีงานอดิเรกทำ ได้ออกกำลังกายมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อีกทั้งมีรายได้เข้ามาในครอบครัวตลอดทุกวัน อีกด้วย